หนูซื้อหนูทำได้หมดอะยกเว้น
ก็สวัสดีท่านผู้ชมชาโอ้
ฟิวกับไฟแค่นั้น
กูไม่ได้มาแค่ 2-3 วันทำไมพวกมึงมันเยอะจังวะ นี่จุดที่ผมบุ้มไปเมื่อกี้นะโดน creeper คือตอนที่ยังไม่อัดคลิปเว้ยโดน creeper บุ้ม นึกว่าจะมาขบคืนผมนะครับ
กินข้าวว่าจะหมูอ่ะ
<laughs> ก็สวัสดีท่านผู้ชมชาว
ฮะ
ฮะ
ไทยทุกท่าน
ข้าวเหรอ
อยู่กับผม
ยัง
ไม่กินข้าวมันไก่นั่นน่ะ
ขอรับพีท
พี่ไก่ทีน่ะ
ฮะ
พี่ไก่ขอทีน่ะ
เออ
วันนี้ก็อยู่กับผมขอรับพีทเอง
พี่กินสองคำมันไม่กิน
วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอด24 ชั่วโมงเฮ้ยไม่ใช่เอาชีวิตรอดในโลกไดโนเสาร์นะท่านผู้ชม
พีเก้าหลังพอดีไอ้คันที่ผาย แรงหน่อย
กลับ มาแล้ว
อืม
กลับมาแล้ว
แรงหน่อยใครมา
ก็สวัสดีท่านผู้
เออเอาตะกี้ตะกี้
ชมทุกท่านอยู่กับผมขอรับเพชร
เออ เออ
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft ใน
เออขึ้น หน่อย
Minecraft เอาชีวิตรอดไดโนเสาร์นะ
เออ ไอ้นี่หน่อยลงหน่อยลงหน่อย
โอเค ก็อยากพูดอีกครั้งนะครับทั้งทุกคน
เออดังนั้นน่ะเออตรงเกีย
ผมหาป้ายแป๊บหนึ่งนะ
ตรงเกียน่ะ ขึ้นหน่อย
ครับ
เออน่ะเออตรงนั้นน่ะโอ้โห
ป้ายอยู่ไหนอะ
คัน เอาไอ้นี่ตรงเกีย
ป้ายเหรอป้ายมันเขียนไงวะ
เออ มีขี้ไข่ไหมวะ
ไม่มีอะหลังลื่นเกิน
ไม่ทำให้มันคันเกินนะ
ไม่
เออสักหน่อย เออเอออย่างนั้น
มันอันไหนนะไอ้ป้ายอันนั้นอะ
แหมไอ้ที่นู่นตรวจคนจมเลยวันนี้
ที่ไหน
โรงพยาบาลเนี่ย
โควิดอ่ะ
อืม
มา
อืม
มันป้ายอ่ะมันคือป้ายอ่ะท่านผู้ชมแล้วผมขอเสกแป๊บหนึ่งนะ มันจะเป็นป้ายแบบไหนเหรอท่านผู้ชมแล้วผมให้ดูนะว่ามันเป็นป้ายแบบไหน ป้ายเหรอแล้วป้ายมันเป็นยังไงอ่ะ อ๋อนี่ ป้ายโชว์ไอเทม โอเคท่านผู้ชม โอเคขอบคุณมาก โอเค ในนี้น่าจะมีมั้ง
ไม่กินข้าวอ่ะผัดกะเพราอ่ะ
นี่นะข้าวมันไก่
ป้ายเหรอป้าย
พอมันกินเลยแค่นั้น
ชอบ
เดี๋ยวนี่มันปลา
วันนี้ก็ทำงานไม่ค่อยได้ทำงานเลย
ป้ายอ้าว
อะไรอ่ะ
ก็ไป
ปร
งานมันไม่มี
เดี๋ยวสะกดเลย ปรไอ
ถ้ามีคนมาเดี๋ยวก็ดีไปแล้ว
เดี๋ยว ป อา ปอา
ตอนหัวหน้ายังไม่มา
เดี๋ยวนี่มัน
หรือว่าเป็นไข้
คลิป
เดินไงดูแข็งแข็งยังเวียนหัวจะอ้วกไง
อืม บอกแล้วอย่าไปอย่าไปเลย
ก็น่าจะมีอะไรนะ ผมขอลองดูก่อน กรอบโชว์ไอเทม
เหี้ยจะไปนอนบ้านแล้วด่าหัวแตก
อ๋อไม่ใช่ป้ายหรอกวะมันคือกรอบ กรอบ นี่ไง มาอีกหนึ่ง อ้าว ไอเวน เดี๋ยว เดี๋ยว กรอบบล็อกนี่ไง หนึ่ง เดี๋ยว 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 เดี๋ยวไม่โปเตโต้กูมี2อันนะ เอ้า แป๊บนึงนะทุกคนมันน่าจะใช้ได้แค่โหมดสร้างสรรค์นะ เดี๋ยวแล้วตอนนั้นกูทำไงวะนะ เอากูไม่รู้แล้วทุบแม่ง เอากล่องเปล่าๆมาดีกว่านะท่านผู้ชม นี่โอเคจะมี2กล่องแล้วกัน มีกล่องไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนกแก้ว เดี๋ยวเขาทำไงวะ เนี่ยมันทำไม่ได้อะท่านผู้ชม เดี๋ยว กดรัวๆเลย เนี่ยมันกดไม่ได้อะท่านผู้ชม งั้นผมจะเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ แถวกระจก เนี่ย อันแรกคือ อันนี้คืออาหารนะ เราจะเก็บโพเทโต้ไว้แล้วกันนะ อันนี้คือไข่นะ ก็จะเป็นไข่ไดโนเสาร์ที่เรา ได้เลี้ยงนะท่านผู้ชม โอเค ถ้าเรารู้แล้วเราก็ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะ โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เราจะมาสร้างตัวอะไรกันดีวะ ชึบ โอะ เก็บ ผมก็ไม่รู้อ่ะ คือผมก็บินได้แหละ แล้วผมไปดูสามเขาหน่อยดีกว่านะ คือไม่ได้เข้าเกมเลยนะ ไม่ได้เล่นเลยเดี๋ยวนี้ ว่าบินเข้าให้ เอาบินไม่ได้ อ้าวบินไม่ได้ท่านผู้ชมมันบินไม่ได้ เนี่ยมันบินยากมากเลยอะ มันคือยากมากโอ๊ย ใครมันตีกู
เฮ้ยแล้วเด่นมา
ท่านผู้ชมขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ ผม
ยาที่บ้าน ไปชงทำไมอ่ะ ทำไมเดินจอดอ่ะ
ไม่โอ้โหท่านผู้ชมมันยาก
ไปนู่นอ่ะ
บินยากจังวะ
เฮ้ยแล้วน้ำซุปไปไหนอ่ะ
ผู้ชมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเดินไปนะเพราะมันแหลก
ฮะ
แหลกมากด้วย เปิด เดี๋ยวผมมีอาหารอยู่นี่วะ นี่อาหารในเสาร์นี่วะ โอเคนี่ไงของเขา โอ้ยเจอเพื่อนด้วยเว้ย สวัสดีเพื่อนสามเขา สวัสดีอ้าวตายซะแล้ว เวนเอ้ย
ฮะ บวม
ไหนมาดูสามเขาเซ ให้อาหารด้วย นี่มา โม ดันออกมาดันออกมา มันได้เข้ามาตั้งนานนะ ท่านผู้ชม เอ้าปะโถไปไหน มาออกมาข้างนอก ลูก ออกมาไม่ได้ สงสัยอยากมีแฟนกับเขา เดี๋ยวไปหามาให้ โอเคท่านผู้ชมบายเอาบินไม่ได้อีก ไปทุกคนEP นี้เราจะมาสร้างตัวอะไรกันดีอะ หลังจากห่างหายกับเกมนี้ไปตั้งนานนะท่านผู้ชม ผมมาตัดไม้อุ้ยทีเล็กท่านผู้ชมทีเล็ก โอ้ เจ็บ จุบกินข้าวก่อน โอ้โหมันตอนนี้มันค้าง สงสัยต้อง มันแหลกอะ แบบว่ามันแหลกอะแหลกเพราะต้นไม้เนี่ย ไป ตอนนี้มันแหลกท่านผู้ชม ตอนนี้มันต้องเดินเอานะ ตอนนี้มันแหลก IMDC เดอะแหลก มันไม่ใช่แหลกทุกคนมันค้างไปแล้ว เห็นปะ มันแบบมันช้า มันแบบแหลกช้า เพราะฉะนั้นนะพอผมว่าเลยว่า เนี่ย คือแบบมันบินไม่ได้อะ บินดิเฮ้ย บินดิปะโถ มันไม่บินนะผู้ชม3 2 1เอ้ามันไม่บิน แปลว่าอย่ากดกระโดดหลายครั้งเห็นไหมเลือดมันหิว เราจะกระโดดหนึ่งครั้ง
ขายหมดนะบ้านเบิร์
โอ้ยมันกระโดดยากจังวะ
เออ วงกบกลมเลยวงกบอะไรเนี่ยหน้าต่าง
คือมันวิ่งไม่ได้แล้วอะ
บ้าน ยังไม่ได้ปลูก
ยิงก่อน โอ้ยโอ้ยมันแหลกมันแหลก
โอ้ ไม้นี้เลยมันเต็มนู่นเต็มเลยแล้วซื้อไม้ใหม่มาปลูกเลยตอนนี้
ชุบ โอเคมาเรา
อยู่นะกองนั้นก็อยู่
วันนี้เราจะมาสร้างตัวกันเลยดีกว่านะหลังจากที่เรา บินไปแล้วนะ ซึ่งผมเชื่อเลยว่าผมต้องเอาตัวนี้แน่นอน
ข้างหลังเป็นหมื่นนะ
แล้วครับ
ทั้งนั้นเลยนะ
ไม่เอาแกแน่นอนแกมันคือสัตว์ปีกที่ติดสบาย
เล่นเข้าไปได้ไง
<laughs> ตัวแรกมันตัวอะไรอะ ตัวไหนวะตัวแรก
ไม่ได้หรอก ต้องหกล้อก็ได้
ตัวสุดท้ายเหรอ อ้าว กลัวบล็อกเหรอ
เข้าไม่ได้
ยกไปอ่ะยกไปหัวถนนยกก็ได้ เคยยกไปหัวถนนอ่ะ ขอทีหลังนะทีหลัง
มีของหลัง เดี๋ยวดูสิเดี๋ยวน่าจะขายพวกไปเลย
เราทิ้งของไปก่อนนะ
ขายพวกไปเลยอ่ะ
โอเคชุบ โอเคท่านผู้ชม ตัวนี้คือตัวอะไรวะ โอ้ เยี่ยสัตว์กินเนื้อ เยี่ยมาก I am this the year
ไอ้เหี้ยวงกบมันตีรอบบ้านเลย
ชุบ B A R
วงกบที่หลังนะมันมีตีรอบบ้านเลย เออ
เดี๋ยว
วงกบใหญ่ด้วย2 นิ้วเลย
B
แจ๋วสิแล้วไม้เต็งนั่นเลย
A R
ประตูสองบานเลยประตูใหญ่
มาทุกคนเราก็จะมาสร้างกรงกรงไหนอะเหรอ
ซื้อเดี๋ยว
กรงแถวสามเขาดีไหมแต่มันเป็นไม่มันไม่ใช่สัตว์กินเนื้อนี่ก็มัน สามเขามันเป็นแบบสัตว์กินพืชอะถ้ารวมกับสัตว์กินเนื้อมันก็น่าจะแย่แบบนั้นเลย
ถ้าไปขน ที่กรุงเทพอะไม่ดีสุดไม่ดี
บอกอยู่ใครมันตีวะเนี่ย กรงแบบนี้เหรอ กรงแบบนี้เราต้องแบบกรงเล็กๆหน่อยนะท่านผู้ชมกรงเพราะงบเราหมดแล้วอะ งบหมดแล้วอะงบหมดแล้ว อันนี้ขุดมา โอเคท่านผู้ชมมา ปิดให้หมดเลย ก็นะผมก็ต้องใช้ตอนเช้าช่วยเพราะผมขี้เกียจไปนอนนะ ผมก็เลยต้องขุดต่อ
น้อยระวัง
ท่านผู้ชมนี่เราต้อง ท่านผู้ชมมาต่อเลยขุด
แก้ม
เต็มเลยนะ นี่มันไม้นะ ไม้เป็นของจำเป็นนะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นอย่าไปทิ้งไม้นะทุกคน นี่ทุกคนเราต้องขุดแบบนี้เยอะ3 2 1ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปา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  ปาปาปา ตรงนี้น่าจะเล็กกันเนี่ย เอาไม้มาสิ เอาอะไรมานะ เดี๋ยวนี่อ่ะเอาไม้โอ๊กแล้วกันนะ ไม้อันนี้ยังไม่ต้องใช้ ผมขอใช้ลาวาก่อนนะ เผาดินเผาอันนี้ พอเผาเสร็จแล้วเก็บ คือว่าถังขยะนะ โอเคมา โอ้ดินอีกแล้วชิบหายแล้วก็ทิ้งดิน เราต้องหาดินก่อนผู้ชม มีหญ้าเหรอ งั้นก็หญ้ามาแล้วกันนะ หนึ่ง ก็จะได้มาหนึ่งอัน ตึ๊บ โถ่เว้ย คากินาเข้าหมดเลยหมดเลย มันยากอยู่นะไอแบบเนี้ย
เล่นยาเสพไหมไม่รู้
ก็ดีนะ
มันก็พอใช้ได้
คือแบบอันนี้เป็นกรงกระโปงอะ
ของที่รอ
เออเพราะนี่
ของเก่า
มันทำมาจากบริษัทไอ้นั่นได้ ไอ้
ลิต้า
เออ ของบริษัทเดียวกับมาริต้า
อะไรลิต้า
มันก็พอใช้ได้เนี่ยแต่มันยังดีมันยังดีกว่า
เลย มันมี ใบนี่ใบตัดไม้อะใบตัดไม้ของมันมือของลิต้าแต่ซื้อมา3,000
นี่ทุกคนเราก็จะทำเป็นประตูนะ
ซื้อต่อโซ่มา มันซื้อมา 3,000แต่ซื้อต่อมัน1,000
นี่ประมาณนี้ ประตูเหรอ
มันซื้อมา3,000 1,900มันไม่มีเงินมันขาย 2,000 100,000
เดี๋ยวมีไม้ด้วย
สบายเลย
ประตูเหรอ
ไอ้ ใบเลื่อยตัดไม้อะแต่มันไม่มีใบ
แป๊บหนึ่งนะ เราต้องเสกนะ ถ้าประตูเหรอ
เรามีใบอ่ะใบ
เดี๋ยว เมื่อกี้
เลื่อยไม้
มีแขกรับเชิญด้วย
เปิดก่อนตรงเค
เหรอ
โอ้ยอย่างนี้โอ้โหอย่างนี้
ชื่อเป็นใครอะนะ
เออ
ก็คนโน้นมาขอใบคนนี้มาขอใบหมด
ประ
เออมันไม่ยอมมีไอ้ใบเลื่อย
ตู
ไอ้เลื่อยฟ้า
เดี๋ยวประตู
ผมหาย
ผมตัดได้ดีมันใบนี้ไม่ได้หรอก
ประตูเดี๋ยว
ตัดเป็น
ประตูธรรมดามัน
ไม้ตัดไม้
ไปประตูอะไรอะ
กูไปซื้อที่ธนบุรีจากกระดาษ
ประตูนรก
เหรอ
กูเห็นแม่ง ผูกไว้กูแกะกระดาษ
แค่ 2อันก็พอนะ
แกะกระดาษไอ้เหี้ยใบเลื่อย
ชิบ
กูซื้อมา 500
ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
เออ
โอเคชุบ
ร้อยกว่าซื้อไป300-400
เออ
ซื้อไป300-400บายแพง
ไม่แล้วก็ทำเหล็กเราไม่รู้มันทำอะไรซื้อแม่งเหมือนกันเนี่ย
ที่ต่อไป
มีเออมีไม่เหลือแล้ว
ไม่จะเหลือเหี้ยบอกตรงนู้นมาใบตรงนี้มาใบขอหมูที่ได้
มันยากเว้ยท่านผู้ชมมันยาก โอเคเราใช้ไม้แบบนี้ก็ได้
หมูมันลิต้ามันของใช้สีนะไอ้หมูอะไรอ่ะ
เออดีนะ ยังมีนั่นเล็กอยู่ตัง
มันแหลกท่านผู้ชม
อะไร
เวลาใช้อาวุธเนี่ย
หินเจีย
อีเจียไหนอ่ะ
หินเจียไงหินเจียมือ
อ๋อโอ้ตีนิ้ว
ชุบ
นี่ลิต้าอะไรกินยำอะไรอ่ะ
บอสด้วยเฮียที่มีกีตาร์อีก
บอสอะไร โอ้แจ๋วอ่ะ
มาท่านผู้ชมบึ๊บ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 
อยู่ว่า ขายเปล่า
ก็ขายหมดนะเอาไปแล้วก็อยู่ลึก
ขายเลยให้หมดเลย
ให้หมดเลยคุยสว่างทั้งกล่องเนี่ย
ชุบ มาประมาณนี้โอเค
ก็ปวดพี่นาพี่นาเห็นพี่นาโอ้พี่นาพี่มาเลย
แม่ก็มือกูโจม
เดี๋ยวนี้มันแบบของเหล็ก
ดีนะกูจะไปซื้อให้กูอีกตัวนึงที่จริง
ไม้โจมไม้
ผมมองว่านะ
ควายไปเน่า
มันคงจะออกไม่ได้หรอก
ไม้สบายแล้ว
ควยเสาต้นยาวไปลึกเลย
โอ้
เสาอีก
พี่นาพี่นาเลยเดี๋ยวดูเดี๋ยวพาพี่นาดู
โอเคประมาณนี้
นี่เดี๋ยวมาหาที่นะ หาที่จะพาพี่นาดูแล้วก็ไปด้วยกันเลย ไปที่บ้าน
มันติดกัน2 บล็อกอะ
กูไม่รู้จะเอาไว้ทำอะไร
ขายไปเถอะเดี๋ยวเขาไม่รอไม่ใช้ทำอะไรแล้วปล่อยมันเถอะว่า ปล่อยไม่มีใครใช้ทำอะไรไอ้หลิวไม่ทำอะไรหรอก
ไอ้เหี้ยจะได้น้ำไฟ
ชุบกดมา
น่ะขอมาหมดมันไปหมื่นอ่ะ
หิว ก็กิน ถ้าไม่หิวก็ไม่ต้องกิน
เราก็ฝากเอามิเตอร์มาใส่ตรงนี้ดิ
เฮ้ย
ถามมันขอแม่ใหม่
ผมต้องขอใหม่แล้วมาคนเดี๋ยวมาถึงนี้ต้องมาขอใหม่
โอ้มันขุดเร็วจังวะ
ไอ้ทำให้เสาที่บ้านใหญ่นี่ทำไม่ใหญ่ ไอ้หลิวทำไอ้หลิว ไทยอยู่เหรอ อยู่เก่งนะ
ยัง
จุ๊บ
ที่ไหนมาล่ะเลยทำอะไรไม่ได้
เก่งเก่ง
5 ปี
นี่
5 ปีนั่นยังสบาย
ไฟเนี่ย
อยู่ทำไมกี่ปีวะโดที่ฝากงานมาเนี่ย
6 ปีได้ป่ะ
เออฝากมาออกเลย ยาวยาว
เราจะ อ๋อถึงแล้ว โอเคทุกคนมาเราฟักไข่กันก่อนเลย โอเคนะครับทุกคน ไป เราต้องใช้พลุ ปิ้ว จุ๊บ เดี๋ยวไอเวน ทำไมมันมีแต่จีก้าเนี่ย เอ้า ตายแล้วเหรอ <laughs> เอ้า ตายแล้วหรือ <laughs> ไม่ได้แอมพี่ดอก ปึ๊บโคตร เราเก็บอาหารไว้ก่อนดีกว่านะ ข้าวเนี่ยแล้วไม่ให้ใจเซโลลาดาปาเพิบ ไปแบบนี้ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูไดโนเสาร์ของเรากันก่อนนะครับขอไปในเสียงรบกวนล่วงหน้าแล้วก็ขอ ไปในเสียงรบกวนล่วงหน้าแล้วก็ขอไปในคำหยาบล่วงหน้าจากใจจริงเหมือนเปิดคลิปอะ ปิ้วโอ้ยมันบินได้แค่เนี่ย
ฮะ
คือมันยังไม่เกิดท่านผู้ชม
Shopee Mid Month Sale แจกโค้ดลดราคาสินค้าแบรนด์ดัง
ไม่มีทอสอะ
วันที่ 14 นี้ตอน 3 ทุ่มแล้วมาช็อปพร้อมกันวันที่ 15 มิถุนายนใน 4 ช่วงเวลา
เอ้าท่านผู้ชมอ๋อมีแอปเปิลอยู่ แอปเปิล
ผมเริ่มทุกๆวันของผมด้วย
รอได้ไหม
คอลเกต
อันนี้มา เป็นไฟกับเพื่อนลูกฉันเถอะ
ปกป้องช่อง
โอ้เธอที่รักช่วยฟังฉันดีอย่าไปตอนนี้อะไรแบบนี้
ผมก็พร้อมรับมือกับสิ่งตรงหน้า เพราะเมื่ออยู่ตรงนี้ผมไม่ต้องกังวลกับปัญหาสุขภาพช่องปากช่วยปกป้องยาวนาน 12 ชั่วโมง ด้วยคอลเกตโทท
เดี๋ยวท่านผู้ชมมีแขกไม่รับเชิญมาด้วยอ่ะ มันแกง ท่านผู้ชมมันจะกัดลูกผม งงเลย มองทำเวอะไรล่ะครับ โอ้ หิวกินก่อน ชิงกาเบปิงกาเมกินแล้วอ่อนแล้วเว้ย มันเป็นลมมันเป็นลมมันเป็นลมแต่เป็นมา ทุกคนแปลว่ามันมืดแล้ว ไปเลยไปเลยผู้สังเกต โอ้ my god ชิงกาเบมีตรงมีนอกขายของในของก็มีแต่ถั่วดีๆ คำราม ทำเวรอะไรวะเนาะ ท่านผู้ชม นอนดีฝ่า เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ยครัวคือ เอ้าเฮ้ยมันกินปลา ปะโถ มันกินปลาแซลมอน มันโตไปแล้วอะแต่มันก็น่าจะจับได้อะ เนี่ยเห็นปะเฮ้ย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  เอา คือทำไมผมต้องทำให้มันโตก่อนเพราะเดี๋ยวมันตายทุกคนโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ